มาเบิ่งแม่ครัวจ้าแกงหน่อไม้นี่พี่น้อง
มืดบ่มืดบ่ นี่คือนอค่ะเอาไม่ค่ะไม่นอค่ะนอ
หันสู่นะจ้า
ป้าสอดมาซิมดูพอบรสชาติ
อยู่เมืองนอกค่ะยังได้กินหน่อไม้สดๆงามๆค่ะ
ป้าโถ
เออ
สวยๆค่ะลงเครื่องใหม่ๆ
ไปขุดมาจากไสแม่
มาจากเมืองไทยเลยค่ะมาจาก
อ๋อลงเครื่อง เอาจากเวียงค่ะ
สายการบินไทยแอร์ไลน์ด้วยค่ะ
โอ้
แล้วก็ไปค้างคืนหาอะไรกินกันได้อะไรมั่งเอาจริง
โอ้ยนางเอกของเรา
ค้างคืนไหนไปค้างคืนไหน
แกงให้ย่างจ้า
กำลังแกงค่ะมาเบิงมาเบิง
โอ้กำลังแกงมาเบิ่งนี่มาเบิ่งหน่อไม้
ไปนอนแคปซูลแคมปิ้งกันหา
เนี่ยเดี๋ยวแล้วก็เจียวนอนี่ทิ้งไปเลยเออบ่แมนค่ะบ่แมน
วัดอาจารย์
<laughs> นี่แม่ครัวอีกคนหนึ่งมือโปรมือโปร
รูปเจอ ไม่ครัวมือโปรแกงเปิด
อันนี้ลืมโซนอซื่อๆค่ะ
อันนี้เคยแกงบ่พี่น้องแกงเปิดใส่ข้าวโพดนะพวกอันนี้
ที่เขาทำงานกันเป็นทีมเลยทีม
ผักหวาน
มาแล้วตู้
ล้างทีมทำ
ล้างนี่ไม่ต้องห่วงบอกมา
ทีมล้างทีมทำ
มาผักอีตูยังไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่ตูเดี๋ยวใส่ทีหลัง
แต่ทำนี่
แล้วถ่ายลืมกินหมด
ไปร้องเพลงจะกินดิก่อนกลับต้องซด
ป้า เอาซอนมาซิม
ไม่ดีห่อกลับมื้อหนูต้องไปเปียแต่เช้าป่ะ
อีตูอีตูอีตู
ให้ตัวมันไหนหนูไป
ไม่น่าแล้วกันเลย
เราบอกกินหน่อไม้เรากินหน่อไม้ก็ได้
ที่หนังบ่กินตอน
กินหน่อไม้แล้ว
บ่ต้องกินปลาไหลไง
ก็ซอกอีก
บ่ต้องกินปลาไหลกินแต่น้ำแกง
ให้กินน้องไม่ก็ได้
นะ
มานั่งกินน้ำไม่ก็ได้
ก็ได้จ้า
ถ้าสั้นอย่าห้ามขายด้วยค่ะ
กินบ่ได้ขายของเนี่ยปลาแดกก็บ่กินแม่สูไปเอิ้น
ขายได้จ้า
Mae Na ปลาร้าปลาแดกก็บ่กินแม่เออ
เนียนอยู่
ไม่ฉุมเลยอ่ะ
ผสมกับซื้อ <laughs> นี่นางเอกของเราค่ะ
ไม่ฉุมชื่อเลย อันนี้อัน ค่ะสวัสดีค่ะ
มือโปร
นางเอกของเราค่ะยาย ป้ากันนิกาค่ะยายป้ากันนิกา อันนี้ช้อนยังไม่เลียนะคะแต่เดี๋ยวจะเลียแล้วค่ะ
วันนี้วันเกิดหลานค่ะเอาเลียจ้ะเลียลองซิมแห้งๆสูบแห้งๆ
ลองดูก่อน อืม
แม่ครัวเห็ดกับเขาเป็นหลานว่าท่าน
ครับ จับแล้วเหลือผัก
แซ่บมันบ่
แม่ครัวมือโปร
นะ ถ้าใส่ผักดันลงจะพอดีแล้ว
ก็ใส่ไปเยอะแล้วนะ
พักหยังพักหยัง
อีกนิดอีกนิด
อีตูผักหวาน
อีตูลงแล้วอีตูลงหลายแล้วเพราะว่าปิดแล้วแซ่บ
โอ้ คือคักแต่พี่น้อง
แซ่บแล้ว
แซ่บคักเอ้ย
แซ่บค่ะ เดี๋ยวอันไหนว่างอันนั้นแช่น้ำ
ทำยูทูบ
เออพี่นา Mae Na ปลาร้า
เพราะไม่น่าทำยูทูบเลยนะ
Mae Na ปลาร้ามียูทูบเข้าไปดูเขาเนี่ย
จ้า ใส่หยังน้ำแน่นี่
เขา Mae Na ปลาร้าเดี๋ยว
อันโตอีหยัง
มีนม ก็มีไอ้นี่ตัวพึ่งอ่อนไง
โอ้พึ่งอ่อนแกงใส่หน่อไม้เนาะ
yes
เอ้ย
มีใครได้กินอย่างเรา
เอออยู่เมืองนอกก็มีแกงอันหน่อไม้ใส่ผง
มีใครได้กินอย่างลาวมั่ง
เรา ไม่ต้องกินดักแด้เพราะเราไม่รู้ว่าดักแด้มันมาจากอะไรนี่ตัวพึ่งอ่อน
ฉัน
ก็ได้พึ่งออน
เอาเพิ่งอ่อน
ลืมเอาดักแด้มาแหม่
มาใจกัน
ฮะ
ก็ได้พึ่งออนมาใจ
ฉันลืมเอาดักแด้มา
อันมูพยาลาเพิ่นเลี้ยงป่ะ
เหรอ เดี๋ยวมาแสบกันพี่น้อง
เขามาให้กูปีละ
เอ้ย
ผมเลือกว่าให้มีทั้ง